สวัสดีนะครับ พบศิษยาภิบาล เช่นเคยนะครับ วันนี้ซึ่งเป็นวันเสาร์ที่ เก้า กันยายน ผมอธิษฐานขอพระคุณความรักของพระเจ้า ที่จะอยู่กับพวกเรา สอนเรา แล้วให้เราเข้าใจถ้อยคำความจริงนะครับ ที่พระองค์ที่เราจะอ่านในวันนี้ ในจากพระธรรมสดุดีบทที่ สามสิบเก้า หัวข้อที่ผมเองตั้งวันนี้นะครับก็คือการยกโทษและความตั้งใจใหม่ พวกเราอ่านเราอาจจะมีความเข้าใจที่แตกต่างกันไปนะครับ หรือเราเองอ่านแล้วเราไม่จำเป็นต้องเข้าใจทั้งหมด แต่เราเข้าใจบางข้อบางจุดบางตอน แล้วสิ่งที่จะนำไปใช้ในชีวิตของพวกเราได้ วันนี้นะครับให้ข้อคิดกับพวกเราสามข้อคิดด้วยกัน คือดาวิดตั้งใจดำเนินชีวิตที่บริสุทธิ์ ดาวิดนะครับทูลถามพระเจ้าเรื่องชีวิตของท่าน แล้วดาวิดอธิษฐานขอการยกโทษนะครับ เรามาดูก่อนนะครับ อันที่หนึ่งนะครับ คือดาวิดตั้งใจดำเนินชีวิตที่บริสุทธิ์อยู่ข้อที่หนึ่งกับข้อที่สามนะครับ ดาวิดพูดว่าอย่างไรในข้อที่หนึ่งบอกข้าพเจ้าได้กล่าวว่าข้าพเจ้าจะระแวดระวังทางของข้าพเจ้าเพื่อข้าพเจ้าจะไม่ทำบาปด้วยลิ้นของข้าพเจ้าข้าพเจ้าจะใส่บังเหียนที่ปากของข้าพเจ้า เราสังเกตดูนะครับ ดาวิดใช้คำว่าระแวดระวัง หมายถึงระมัดระวัง ที่จะทำไมครับ รักษาชีวิตของตนเองที่จะไม่กระทำบาป หรือจะจะพูดได้อีกด้านตรงข้าม คือดาวิดมีความตั้งใจที่จะดำเนินชีวิตที่อยู่ในทางของชอบธรรม ทางที่บริสุทธิ์นั่นเองพวกเราทุกคนควรจะมีท่าทีนี้หรือความตั้งใจนี้ ที่จะดำเนินชีวิตที่ชอบธรรม ดำเนินชีวิตที่บริสุทธิ์ ดำเนินชีวิตนะครับ ที่เชื่อฟังทำตามคำสอนที่ปรากฏอยู่ในพระคัมภีร์ที่เราได้อ่านทุกๆวัน อันนั้นเป็นสิ่งหนึ่งที่พวกเราคริสเตียนควรที่จะนะครับ ที่จะมีและควรที่จะทำให้เราดูลึกลงไปอีกนะ ดาวิดพูดถึงเรื่องของการทำบาปโดยไม่ทำบาปด้วยลิ้นนะ ทำไมต้องเป็นลิ้นด้วย พวกเราคงเข้าใจ และเราเคยได้ยินได้ฟังนะ ได้เรียนมาแล้วว่าลิ้นเป็นอวัยวะที่เล็กนะ แต่ง่ายที่จะทำบาป หรือเป็นอวัยวะที่เล็กร้ายกาจและควบคุมยากที่สุด พระคัมภีร์ในยากอบพูดบอกถ้าเราควบคุมลิ้นของเราเราสามารถควบคุมอวัยวะอื่นๆที่จะไม่กระทำความชั่วได้ด้วย เพราะฉะนั้นข้อคิดที่ดีมากในที่นี้ ดาวิดพูดว่าข้าพเจ้าจะใส่บังเหียนที่ปากของข้าพเจ้า เราต้องควบคุมใส่ บังเหียนที่จะควบคุมปากเรา บังเหียนที่ใช้ ใส่สำหรับปากของม้าเพื่อบังคับม้า นะครับให้ ไปในทิศทางที่ผู้ขี่ใช่ไหมครับ ต้องการ บังเหียนนิดเดียวสามารถควบคุมม้าทั้งตัวได้ นะอะไรคือบังเหียนที่เราจะใส่ไว้ในปาก เพื่อที่จะควบคุมเรา ชีวิตเราไม่ให้กระทำบาป นะ อันนั้นเป็นข้อคิดที่ดี ที่จะฝากไว้พวกเราที่จะไปคิดใคร่ครวญนะครับ ข้อที่สองครับดาวิดทูลถามพระเจ้าเรื่องชีวิตของท่าน อยู่ในข้อที่สี่กับถึงข้อที่หกบอกว่าขอให้ข้าสิ่งที่ดาวิดอธิษฐานขอถาม มีทั้งหมดสามคำถามด้วยกันใน สองจุดหนึ่ง คือทราบบั้นปลายของข้าพเจ้าของท่าน ว่าชีวิตจุดหมายปลายทาง อันนั้นเป็นสิ่งที่มนุษย์ทุกคนไม่เพียงแต่คริสเตียนเท่านั้นที่จะให้ความสนใจ ชีวิตใน อนาคต ของพวกเรา เพราะปลายทางชีวิตของเราไม่ได้อยู่ในโลกนี้ แต่สุด หมายจุดหมายปลายทางชีวิตของเราอยู่ที่ สวรรค์ เราควรจะมีใจจดจ่อปักใจอยู่กับสิ่งที่เป็นของฝ่ายเบื้องบน สิ่งที่เป็นของฝ่ายสวรรค์ แล้ว สองจุดสอง ทราบว่าชีวิตจะอยู่นานเท่าไหร่ ว่าดาวิดจะมีชีวิตอยู่ในนี้นี้ในโลกนี้นานเท่าไหร่แล้วดาวิดก็ได้คำตอบ ซึ่งพูด ในข้อต่อไปว่ามนุษย์นี้เนี่ยทำไมครับ ดำรงอยู่ชั่วเวลาหนึ่งอย่างลมหายใจ นะครับมนุษย์ไปไปมามาอย่างเงา เราสังเกตดูนะครับจะว่า ดาวิดกำลังสื่อความหมายว่าชีวิตเราสั้น ถ้าเราเข้าใจว่าชีวิตเราสั้น นะครับเราไม่แน่นอน เป็นเหมือนเงา เดี๋ยวมาเดี๋ยวก็หายไป เราควรที่จะปฏิบัติตัวหรือดำเนินชีวิตอย่างไรในโลกนี้ที่ชั่วคราว ไม่ได้ถาวรเมื่อเปรียบเทียบกับชีวิต บนสวรรค์ที่ถาวรเป็นนิจ แล้ว สองจุดสาม ดาวิดอธิษฐานขอให้ทราบสังขาร นะครับคือร่างกาย นะ อันนั้นเนี่ย ได้บอกกับพวกเราว่าร่างกายของเราไม่เที่ยง หมายถึงร่างกายของเราเสื่อมสลายลงทุกวัน ในด้านหนึ่ง คริสเตียนต้องดูแลร่างกายนี้ เพราะเป็นวิหารของพระวิญญาณบริสุทธิ์ และอันที่สองเราต้องยอมรับว่าร่างกายของเราทุกวันเสื่อมสลาย สิ่งที่เป็นของฝ่าย เนื้อหนังไม่ ยั่งยืนถาวรเหมือนอย่างชีวิตของเรา ที่สั้น นะครับ ดาวิดกำลังบอกพวกเราทุกคนให้เข้าใจว่าเรา อยู่ในโลกนี้ไม่นาน รวมทั้งร่างกายของเราที่เสื่อมสลายลงแต่ ชีวิตในอนาคต ในบ้านจุดหมายปลายทางบนสวรรค์นั้นถาวรนิรันดร์ เราควรที่จะให้ความสนใจ และใจที่จดจ่อ นะครับ ในสิ่งที่เป็นอนาคตมากกว่า สุดท้ายดาวิดอธิษฐานขอการยกโทษ ในข้อที่เจ็ดถึงข้อที่สิบสาม ได้ข้อคิดสามข้อคิดนั่นก็คือ พระเจ้าเท่านั้นที่จะยกโทษบาปเรา พอดาวิดอธิษฐานขอพระเจ้ายกโทษ นะครับ สามจุดหนึ่ง บาปนำภัยพิบัติมาอยู่ในข้อที่สิบ คำว่าภัยพิบัตินั่นเป็นภาพของคนในพระคัมภีร์เดิม ซึ่งพระเจ้าบางครั้งสัมพันธ์กับคน นะครับอนุญาตให้ภัยพิบัติเกิดขึ้น อาจจะเป็นโรค หรือ หรือภัยพิบัติทางธรรมชาติ โรคภัยไข้เจ็บ เมื่อมนุษย์คนนั้นทำบาปเพื่อเป็นสัญญาณที่เตือน และตีสอนมนุษย์เพื่อให้มนุษย์นั้นกลับใจ แต่อย่าด่วนสรุปสรุปเร็วเกินไปว่าบาป ไอ้โรคทุกอย่างที่เกิดขึ้น ในชีวิตของพวกเรานั้นเป็นเหตุผลมาจากเพราะบาปเราทำ ไม่แน่เสมอไปนะครับ สามจุดสอง นะบาปนำการตีสอนอยู่ในข้อที่ยี่สิบกับข้อที่ยี่สิบเอ็ด แน่นอนเมื่อเราทำบาปเหมือนอย่างลูกเราทำผิดต่อพ่อ ด้วยความรัก นะครับพระเจ้าต้องตีสอน และจุดประสงค์ของการตีสอน นะครับก็คือเพื่อที่จะให้ ลูก กลับมากลับใจ ละทิ้งความประพฤติที่ไม่ถูกต้อง การตีสอนของพระเจ้า เพื่อปรับปรุงแก้ไข เพื่อที่จะให้เรามีชีวิตที่ ดีขึ้น และบริสุทธิ์ นะครับ ขอพระเจ้าอวยพร พระวจนะของพระองค์และถ้อยคำของพระองค์วันนี้เพราะเพราะพระวจนะของพระองค์เป็นจิตวิญญาณและเป็นชีวิต